สวัสดีพี่ท่านสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันทางห้องเลขเด็ด Apple นะครับ วันนี้จะมีการนะครับ ลงในส่วนของหวยลาวนะครับ ผมนะ วันนี้มีหวยลาวนะครับ ต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนก็สอบถามเข้ามาบอกว่า ไปแล้วไม่ติดแต่ว่านะครับ ผมมีช่องทางที่อยากจะอธิบายนิดนึงนะครับ เรานะครับจะมีการแอดไลน์นะครับ ก็คือให้แอดนะครับ AP นะครับ456 เอาละครับ คำว่า @AP456 นะครับ เราจะมีคำว่า at หมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ที่หลายคนเนี่ยนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ คำว่า at ในโทรศัพท์นะครับ หลายคนก็คงจะมีเหมือนกันอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาได้ทาง @AP456 ด่วนเลยนะครับ เพราะว่า หวยไทยจบแล้วนะครับ จบแล้วสำหรับเลข2ตัวล่างเดี๋ยวคงจะไล่ส่งให้แล้วนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เราจะมีแอดนำหน้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนจะต้องทำนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาละวันนี้ผมมีหวยลาวให้นะครับ วันนี้มีหวยลาวให้เป็นการฉลองครบรอบ 43 ปีของอาจารย์นั่นเองของ Apple นะครับ วันนี้จะผิดจะถูกไม่มีใครรู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมีแนวทางช่องทางที่อยากจะแนะนำให้พิเศษเลยนะครับสำหรับหวย ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดล่างนะครับสำหรับหวยลาววันนี้เนาะ หวยลาววันนี้นะครับเป็นชุดล่างนะครับ ซึ่ง สูตรนี้เนี่ยนะครับ ไปดูนะครับ เห็นไหมครับ สูตรนี้ Apple คำนวณได้ 60 62 61 และ 67 นะครับสำหรับหวยลาว และอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวกันเนี่ยนะครับ ตัวกันนี่กันตัวเบิ้ลดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะมีตัวเบิ้ลอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ชุดนี้ นะสำหรับเลข2ตัวล่าง อันนี้หวยลาวนะครับผมย้ำนะหวยลาว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก่อนก็ทำตามที่ผมบอกนั่นเองนะครับหวยลาวเนาะวันนี้เอาละครับ ชุดต่อไปนะครับ ผมจะลงในส่วนของชุดบนทีนี้ นะครับ บนชุดนี้เป็นชุด3ตัวนะครับ สำหรับหวยสูตรนะครับ เลข3ตัวนะครับ3ตัวบนเนี่ยผมจะทำการใช้ตัวเลขหลักร้อย3ตัวนะครับ ในส่วนของตัวหลัก10หลักหน่วยเนี่ยใช้อย่างละ1ตัวนะครับ อย่างงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ งวดล่าสุด Apple ได้846 ใครที่เข้าถูกเนี่ยนะครับ หลายคนมากเลยที่แอดเข้าไปนะครับ อันนี้ยืนยันได้เลยนะครับ846นะครับ สมาชิกเก่าที่ถูกกับ Apple เนี่ยนะครับ เราพลาดแต้มเดียว ฉะนั้นแต้มหลักร้อยวันนี้ผมขอเพิ่มไป1แต้มเองเลยนะครับ ก็คือเพิ่มไปแค่1แต้มเป็นเลข9เราก็จะได้ที่เป็นหวยคู่เดียว ฉะนั้นงวดประจำวันนี้เลยนะครับ10 ตุลาคมนะครับ ครบรอบเลยนะครับ วันเกิดของ Apple ของอาจารย์นั่นเอง วันนี้ได้043 แล้วก็143สำหรับชุดบน นะครับ สำหรับชุดบนสรุปแล้วนะครับ บนล่างที่ผมอยากทำการเน้นให้ อันนี้ save เลยนะ save เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชุดอื่นนะครับ ชุดอื่นก็คงจะเป็นในส่วนของชุดที่ผมต้องบอกว่าผมเน้นให้บนล่างนะครับคำว่าเน้นบนล่างแน่นอนนะครับ ผมจะเน้นบนที่43นะครับ เน้นล่างเนี่ยนะครับจะมี 261 นะครับเน้นล่างเอาแบบตรงๆเลยนะครับเน้นล่างนะครับ62นะครับ61นี้เลยนะครับล่างชุดเต็มก็จะมี6162และก็6067กัน66นะครับสำหรับล่างนี้เลยนะครับและก็ในส่วนของ43นี่ต้องเป็นบอกเลยว่าบนชุด3ตัวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ643 642 241และก็043 143นี่นะครับบนอยู่แค่นี้แหละหวยจะออกตัวกลับตัววนนะครับเอาละครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับขอให้ทุกคนปังๆวันนี้ครบรอบ43ปีไม่แน่อาจจะออกอายุของแอปเปิลหรืออาจารย์เปิ้ลนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ